สวัสดีครับผมเปรม แอล ซี นะครับวันนี้ผมเดินทางมารับปืนนะครับ Sig Sauer P สามหกห้า นะครับตอนนี้ผมอยู่หน้า สำนักงานส่งกำลังบำรุงกรมสรรพาวุธของตำรวจนะครับผม อันนี้ก็อยู่ตรงข้ามนะครับกำลังจะเดินทางเข้าไปนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ส่วนคิวของผมก็ได้ประมาณ สิบสี่นาฬิกาตรงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับว่า ขั้นตอนวิธีการ รับปืนนะครับจะต้องมีวิธีการอะไรบ้างเนี่ยครับ ไปกันเลยครับผม สำหรับขั้นตอนแรกก็รอรับบัตรคิวนะครับตรงกองรักษาการนะครับเพื่อที่จะไปรอรับการตรวจเอกสารนะครับตอนนี้เราได้บัตรคิวแล้วนะครับลำดับที่เจ็ดร้อยห้าสิบสี่แล้วก็นั่งรอนะครับ นั่งรอเพื่อที่จะไปจุดที่หนึ่งนะครับเป็นจุดการตรวจเอกสารนะครับนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับผม ด้านในจะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับตรวจเช็คเอกสารนะครับว่าเอกสารที่เรานำมานั้นพร้อมที่จะรับอาวุธปืนหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็เข้ามาในจุดที่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะรอรับในการตรวจเอกสารนะครับผมใกล้จะถึงคิวผมแล้วนะครับผม อีกหนึ่งคิวก็จะถึงคิวผมในการตรวจเอกสารครับจุดนี้เลยครับ สำหรับใครที่จะเอาปืนขึ้นเครื่องก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ในจุดนี้นะครับ พอเราตรวจเช็คเอกสารนะครับในการรับปืนครบนะครับว่าเอกสารเราไม่มีปัญหาอะไรก็จะเข้ามาถึงจุดที่สองนะครับจุดนี้เป็นจุดที่เอาไว้สำหรับรับอาวุธปืนนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการกระสุนนะครับจำนวนสองกล่องก็ให้แจ้งที่จุดนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการนะครับก็ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ว่าเราไม่ต้องการรับกระสุนนะครับผม สำหรับใบตัดโอนนะครับกรุงเทพมหานครอยู่ที่แปดร้อยบาทส่วนต่างจังหวัดอยู่ที่สามร้อยบาทครับผม ครับสำหรับตอนนี้ผมก็ได้อาวุธปืนเรียบร้อยนะครับอยู่ในถุงสีขาวเนี่ยครับ สำหรับตรงทางออกก็จะมีซองขายนะครับมีอุปกรณ์ขายนะครับผม ครับสำหรับตอนนี้ผมก็รับปืนเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเรากลับไปแกะกล่องรีวิวกันที่บ้านนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับที่เรา ตั้งแต่เราเดินทางเข้ามาจนเรารับอาวุธปืนเสร็จแล้วก็เสร็จสิ้นทุกอย่างก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับผม สำหรับด้านนอกก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์นะครับคอยรับส่งนะครับผม แล้วก็มีร้านค้าที่คอย ขายอุปกรณ์นะครับของปืนนะครับผม จะอยู่ด้านหน้าเลย ก็มาเลือกชมกันได้นะครับ ส่วนด้านในก็มีนะครับของซิกนะครับผม
นี่ชโลมปืนขายประวันแท้
สำหรับวันนี้ก็ซองพกในนะครับหนึ่งร้อยบาท
หยอดปืนมือสองหยอดครับปืนนี่ครับนี่หยอดสองหยอดปืนอยู่ได้เป็นปีเลยนี่ขายประวันครับไม่ใช่น้ำมันหมูครับ
ข้างหน้านะครับก็จะมีขาย ก็เลือกชมนะครับ หนึ่งร้อยบาท ซองอันนี้ก็หนึ่งร้อย
ครับตรงนู้นนะครับ อันนี้มันของปืนยาวครับ ครับน้ำยาครับ ครับสามร้อยสิบ แล้วอะไร
ครับสำหรับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงห้องพักนะครับ เดี๋ยวจะรอรีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของ แอล ซี Channel ด้วยนะครับ ถ้ามีโครงการปืนถูกปืนดีอะไรก็จะมานำเสนอกันนะครับ ฝากกดติดตาม Facebook Fanpage ของ แอล ซี Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ